มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกันครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าดำเนินงานแผนงานโครงการซ่อมทางผิวจราจรลูกรังกว้าง ห้า เมตรระยะทาง หนึ่งจุดสามห้าศูนย์ กิโลเมตรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรจะส่งผลให้มีความสะดวกในการสัญจรและขนย้ายพืชผลทางการเกษตรมากขึ้นโดยมีผู้รับผลประโยชน์ สองร้อย ครัวเรือนและประชาชน หกร้อยแปดสิบ คน ณ บ้านหนองขาม หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ แทนวุฒิเขียวประดิษฐ์จากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการฐานพัฒนารายงานครับ